มีเพลงทำไม
จะคลองโสดความเศร้าให้เล่าใจคอยใครเล่านา
ไปน้ำใจ
ทำไมไม่
ทำไมไม่
แต่งงาน
ตอนนี้ช่างภาพกำลังเก็บภาพอยู่ สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากเสร็จงานแล้วคือรูปภาพและวิดีโอ ถ้าเราไม่ถ่ายไว้ก็เหมือนกับไม่ได้จัดงาน
พี่เอลวิสไหม เปิดให้แล้ว
อ่า ตอนนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วครับขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวน
อบตอบต มองนี่นะครับหนึ่งสองสาม
กจะยกขันหมากแห่ขันหมากไปบ้านเจ้าสาวที่เอาไปเสียงที่หัวเลย โอ้ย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  ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้สวยแต่งชุดอะไร โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
อ่าเดินไปครับเดินไปครับหลบรถครับหลบรถครับเดินไปเลยครับ แอบแอบครับหลบรถครับ อ่า อ่า พี่ ใครจะเป็นเท่าแก่ใครจะเป็นเท่าแก่ขอพูดเก่งๆหน่อย พูดเก่งไหม พูดเก่งนะอ่าดีครับหลบรถนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าไปก่อน เดี๋ยวให้เข้าไปก่อน เดี๋ยวขอเจรจาก่อนตอนนี้ผมขอแปลงร่างเป็นฝ่ายเจ้าสาวก็จะทำการเจรจากับขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวก็ขอสวัสดีท่านเศรษฐีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านเศรษฐีครับวันนี้เรื่องงามยามดีท่านเศรษฐียกขบวนงานใหญ่โตยาวเหยียดเลยมาจากไหนครับท่าน
ฉะเชิงเทรา
มาจากฉะเชิงเทราอำเภออะไรครับ
อำเภอท่าตะเกียบค่ะ
อำเภอท่าตะเกียบขอคำขวัญ